ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปออกมานาน ช่องลมผ่านดินก็จะทำขึ้นมาเพื่อสมาชิกมือใหม่นะครับ ใครที่เป็นมือเก่ารู้แล้ว สามารถกดผ่านได้ครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 1 นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเริ่มใช้งานเริ่มศึกษานะครับ เราต้องมารู้จักที่มาที่ไปของมันนะครับ ผมก็ได้ทำการคัดลอกข้อความจากเพจ Thailand Outdoor นะเพื่อมาเป็นข้อมูลให้กับทุกท่านนะครับ ปืนอัดอากาศนะครับ หรือว่าปืน PCP มันแตกต่างจากปืนสปริงนะโดยพื้นฐานการทำงานของปืนสปริงนะเวลาเราเหนี่ยวไกสปริงจะไปดันลูกสูบเพื่ออัดอากาศในกระบอกสูบ แต่ปืน PCP จะทำการอัดอากาศไว้ล่วงหน้า อัดอากาศไว้ในถังครับ พอเราเหนี่ยวไกค้อนกระแทกวาล์ววาล์วเปิด ลมนะครับ จากวาล์วก็จะไปดันลูกนะครับ ด้วยการทำงานของปืน PCP นี่มันมีข้อดีกว่าปืนสปริงก็คือ มันจะไม่มีแรง recoil นะครับพูดง่ายๆก็คือแรงถีบมันจะมีน้อยครับผมมีน้อย มันก็เลยทำให้ปืนชนิดนี้ได้รับความนิยมนะครับ ปืนอัดอากาศนี่จะแบ่งเป็น 3 ชนิดนะครับ ชนิดแรกก็คือ ปืนอัดอากาศชนิดปั๊มหลายครั้ง คือตรงนี้ครับ หรือว่าเขาเรียกว่าปืนมัลติปั๊มนะครับผมปืนมัลติปั๊มนี่ได้รับความนิยมมากนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นปืนอัดลมสูบมือนี่ครับปืนอัดลมสูบมือบ้านเรา ถ้าต่างประเทศก็จะเป็นเบนจามินนะครับคอสแมนเดซี่เชอริแดนครับผมปืนตัวนี้ถามว่าเหมาะกับใครครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับเด็กนะครับ เหมาะกับเด็ก เพราะว่าน้ำหนักมันเบาครับ ตัวนี้อยู่ประมาณน่าจะประมาณ2กิโลครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ4กิโลนะครับ ต่างกันเยอะนะครับน้ำหนัก ส่วนข้อเสียของมันนะครับก็คือ มันจะไม่แม่นครับถ้าเทียบกับ PCP เพราะว่า ความเร็วกระสุนมันไม่คงที่นะครับทำให้ปืนไม่ค่อยแม่น ส่วนตัวที่2นะครับปืนอัดลมชนิดปั๊มครั้งเดียวหรือว่า single pump นะครับ ปืน single pump หรือว่าปั๊มครั้งเดียวนี่ อารมณ์ก็จะคล้ายๆ ปืนยิงเป้านะครับปืนยิงดาวนะครับที่ว่าตามงานวัดนะครับผม ที่ว่าเขาใช้ยิงดาวยิงกระดาษครับที่ว่าเสียบกันกับ ปั๊มลม เติมลมมอเตอร์ไซค์ อารมณ์จะคล้ายประมาณนั้นครับ ปืนตัว single pump นี่จะไม่เน้นนะครับจะไม่เน้นความแรง แต่จะเน้นความแม่นยำ โดยที่มาที่ไปของมันเนี่ย บริษัทแรกที่ทำการผลิตปืน single pump ขึ้นมานั่นก็คือ บริษัทวอเตอร์นะครับของเยอรมัน โดยในปี 1960 นะครับ 15 ปีหลังจากสงครามโลกจบนะครับ บริษัทวอเตอร์เนี่ยก็ได้ผลิต ปืนรุ่นแรกขึ้นมาชื่อว่า LP2 นะครับเป็นปืนสั้นนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าข้อเสียมันก็คือเรื่องความทนทานนะครับ หลังจากนั้นต่อมาปี 1974 ครับ 14 ปีต่อมา บริษัทวอเตอร์นี่ก็ได้ทำการผลิตปืนยาว รุ่น LGR นะครับเป็นปืนยาวและแรง recoil ก็ได้รับความนิยมมากนะครับจนมาถึงปัจจุบัน ส่วนมากก็ใช้ในการแข่งขันนะครับ ส่วนตัวที่3ครับผม ปืนอัดอากาศหรือว่าตัวนี้ครับปืน PCP หลายคนก็เรียกว่าปืน PCP ทำไมถึงเรียกว่า PCP นะครับ PCP แปลว่า ตัวย่อของมันก็คือ Pre-Charge Pneumatic นะครับ Pre-Charge ก็คือการชาร์จ เอามาในถัง ส่วน Pneumatic ก็คือการทำงานของสูบนะครับ ระบบสูบ Pre-Charge Pneumatic Air Gun Air ก็คือลม กันก็คือปืน พูดง่ายๆก็คือแปลง่ายก็คือ ปืนลมที่ทำการอัดอากาศ โดยใช้ Pneumatic นะครับ ก็จะประมาณนี้ ปืนชนิดนี้นะครับ ไม่มีกลไกในการเพิ่มแรงดันนะครับ จะไม่มีเหมือนตัวนี้ตัวนี้จะเป็น มันจะมีสูบครับสูบในการเพิ่มแรงดันแต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีครับ สำหรับการที่เราจะอัดมันต้องมีสูบ อัดแรงดันนะครับสูบแรงดันเท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นไฟฟ้าหรืออาจจะเป็นสูบธรรมดา ด้วยความที่ปืน PCP ตัวนี้ ได้รับความนิยมมากนะครับ คนก็มักคิดว่าไอ้ปืนตัวนี้น่ะ มันเพิ่งมีมาไม่นาน แต่ไม่ใช่นะครับปืนตัวนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ประมาณเกือบ400 ปีที่แล้วนะครับ โดยมีหลักฐาน ว่าทหารแม่นปืนชาวออสเตรเลียนะครับใช้ปืนชนิดนี้ ซุ่มยิงทหารในกองทัพนโปเลียน ที่เข้ามาลุกราน แต่ ก็ตั้งแต่400 กว่าปีก่อนนะครับ ก็ถือว่า โอนานนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ สมัยไหนสมัยรัชสมัยของไทยไม่รู้ว่าปีไหนนะครับผมก็ไม่ได้ศึกษามา ช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา ปืนชนิดนี้ก็ได้รับความนิยมน้อยลงนะครับ สาเหตุมันก็เกิดจาก เรื่องการอัดลมนะครับสมัยก่อนมันไม่มีเทคโนโลยีนะครับในการอัดลม คนที่จะยิงก็ต้องอัดเอง แล้วก็มันอัดลำบากครับมันเหนื่อยมากคนก็เลยไม่ค่อยนิยมนะครับ แต่ทุกวันนี้ เทคโนโลยีของเรามันสูงขึ้นนะครับเรามี ปั๊มไฟฟ้า ก็ทำให้คนหลายๆคนหันมาเล่นไอ้ตัวนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ ก็ใช่ว่า ปืน PCP นี่มันจะไม่มีข้อเสียนะครับข้อเสียของมันก็คือ เนื่องจากว่า ค่าตัวของมันนี่มันราคาสูงนะครับ คนที่ไม่ค่อยมีเงินก็อาจจะไม่ได้เล่นอาจต้องมาเล่นสูบมือ อีกข้อคือเรื่องน้ำหนักครับน้ำหนักหนักมากนะครับสำหรับเด็กแล้วถ้าจะถือแบกก็คงลำบากนะครับ แล้วก็อีกข้อก็คือเรื่องแรงดันนะครับแรงดันภายในถังนี่ 3,000 psi นะครับ มันแรงดันมันสูงครับ คนก็เลยแบบไม่กล้าเล่นมั่งกลัวมันจะระเบิดมั่งนะครับ แต่ ถ้า ท่านกำลังมองหาครับมองหาปืนที่แบบว่า ได้ความแรง ได้ความแม่น ไม่มีแรง recoil นะครับ ปืน PCP นี่ก็น่าจะเป็นตัวเลือก ที่เหมาะนะครับสำหรับ คนที่อยากเล่นนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา พูดถึงเรื่องไอ้ตัวปืนสูบมือนะครับปืนมัลติปั๊มนะครับผมจะมาพูดถึงการทำงานของมัน แล้วก็จะมาแยกชิ้นส่วนนะครับไอ้สองตัวนี้นะครับจะมาแยกชิ้นส่วนออกให้หมดเลย ในคลิปต่อๆไปแล้วก็มาดูว่ามันทำงานยังไง มันจุดไหนเป็นจุดที่มันเสียบ่อยๆ มันต้องซ่อมยังไง ซ่อมตรงไหนนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ